SCP Foundation ชื่อที่หลายๆคนต้องได้ยินผ่านหูกันมาบ้าง ยิ่งถ้าคุณเป็นคนเล่นอินเทอร์เน็ตแล้ว ไม่มีทางเลยที่คุณจะไม่เคยได้ยินคำนี้ อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่า SCP มันเป็นที่แพร่หลายไปทั่ว และก็โด่งดังมากๆ แต่ผมก็จะขออธิบายคร่าวๆถึง SCP Foundation สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับสิ่งนี้ SCP Foundation เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการป้องกัน เฝ้าระวัง และจัดเก็บสิ่งเหนือธรรมชาติ โดยงานหลักๆผมขอแบ่งเป็น 4 อย่างครับ 1. การกักเก็บสิ่งผิดปกติ ภารกิจหลักของ SCP คือการรักษาความปลอดภัย กักเก็บและปกป้องวัตถุ สิ่งมีชีวิต และปรากฏการณ์ต่างๆที่ผิดปกติ ที่ขัดต่อกฎธรรมชาติ โดย SCP มีเป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งผิดปกติเหล่านี้ก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษยชาติ หรือรบกวนความเป็นไปในโลกมนุษย์ 2. การวิจัยและการศึกษา SCP Foundation ทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจกับคุณสมบัติ แหล่งกำเนิดและพฤติกรรมของสิ่งผิดปกติ การวิจัยนี้จะช่วยปรับปรุงขั้นตอนและควบคุมลดภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น อย่างที่ 3 การป้องกันมนุษยชาติ เป้าหมายสูงสุดคือการปกป้องมนุษยชาติจากอันตรายที่เกิดจากความผิดปกติเหล่านี้ ซึ่งมันก็ไปเกี่ยวข้องกับการปกปิดการมีตัวตนของปรากฏการณ์ดังกล่าวจากสาธารณชน เพื่อป้องกันการตื่นตระหนกและเพื่อความมั่นคงของสังคม อย่างที่ 4 ก็คือการรักษาสภาวะปกติ SCP Foundation มีเป้าหมายที่จะรักษาความสงบในชีวิตประจำวันที่มนุษย์พบเจอ โดยพวกเขาทำการควบคุมและปกปิดความผิดปกติ ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้ว่าสังคมจะดำเนินต่อไปได้โดยไม่เกิดการหยุดชะงัก หากเรื่องราวเหล่านี้เกิดหลุดไปถึงหูประชาชน และความลับสุดท้ายที่ผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของ SCP Foundation นั่นก็คือ ทั้งหมดที่ผมพูดมา ไม่ใช่เรื่องจริง
What the hell? Oh my.
แน่นอนว่าทางเจ้า SCP Foundation มันเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้น และถูกเล่าต่อกันผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้น หรือเรียกกันว่า Internet Rumor นั่นเอง แบบเดียวกันกับ Slender Man ที่อยู่ใน Creepypasta นั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องราวของ SCP Foundation มันดังโด่งดังและกลายเป็นที่รู้จักไปทั่ว จนมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบางคนคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงซะด้วยซ้ำไป หากเราจะพูดถึง SCP ผมขอย้อนทุกคนกลับไปในปี 2007 ในวันที่ 22 มิถุนายน 2007 มีกระทู้หนึ่งได้ถูกเขียนขึ้นที่บอร์ดโฟจันครับ โดยโพสต์นี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ที่เป็น Anonymous คนหนึ่ง ที่อธิบายเกี่ยวกับภาพประหลาดที่เขาเรียกสิ่งที่อยู่ในนั้นว่า SCP-173 โดยมีการอธิบายว่า SCP-173 เป็นรูปปั้นที่อันตราย และเคลื่อนไหวได้เฉพาะตอนที่ไม่มีใครสังเกตโดยตรงเท่านั้น ลักษณะภายนอกของ SCP-173 ถูกอธิบายไว้ว่า เป็นรูปปั้นคอนกรีตที่มีเหล็กเส้นและรอยสเปรย์พ่นยี่ห้อไคลอน โดยมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ และมีลักษณะประหลาดและน่าสะพรึงกลัว พฤติกรรมของ SCP-173 ตัวของมันนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตราย และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วเมื่อไม่มีใครจ้องมอง โดยตัวมันจะพยายามโจมตีและฆ่าใครก็ตามที่อยู่ในระยะหากไม่มีใครสังเกตเห็น ขั้นตอนการกักกันของ SCP-173 ก็คือ ตัวของมันจะต้องถูกเก็บไว้ในห้องที่ขังล็อกไว้ตลอดเวลา เมื่อบุคลากรเข้าไปในห้องขังของ SCP-173 จะต้องมีอย่างน้อย 3 คนสบตากับ SCP-173 จนกว่าบุคลากรทั้งหมดจะออกจากห้องและล็อกห้องอีกครั้ง และโพสต์นี้มันก็กลายเป็นที่โด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่ช่วงหนึ่งเลยครับ ตัดภาพมาในเดือนมกราคม 2008 ก็ได้มีการจัดตั้งวิกิโดยเฉพาะเพื่อรวบรวมและจัดระเบียบรายการ SCP ซึ่งทำให้มีแพลตฟอร์มรวมศูนย์สำหรับผู้ร่วมเขียนเพื่อส่ง SCP ของตนเอง แบ่งปันแนวคิดและร่วมมือกันขยายจักรวาล SCP เพื่อช่วยให้คนอื่นได้เข้าถึงและมองเห็นผลงานที่เพิ่มมากขึ้น และเมื่อมันมีคน engagement มากขึ้น มันก็ทำให้เรื่องราวของ SCP เริ่มกระจายไปทั่ว ไม่ว่าจะผ่านปากต่อปาก ฟอรัมสู่ฟอรัม หรือแม้จะเป็นแฟนอาร์ตต่างๆมากมาย จนตัวของมันมาโด่งดังอีกที ตอนมีการทำเกม spin-off เกี่ยวกับเรื่องราวของ SCP ในเกมที่มีชื่อว่า SCP Containment Breach SCP Containment Breach เป็นเกมสยองขวัญอินดี้ที่พัฒนาโดยโจนาส เลกาลิส ริโคเนน โดยเขาก็อิงเรื่องราวมาจากเรื่องเขียนต่างๆของ SCP โดยในเกมผู้เล่นจะรับบทเป็นมนุษย์ทดลองซึ่งรู้จักกันในชื่อคลาส D ที่เป็นชื่อที่ถูกเรียกกันในคอมมูนิตี้ โดยคลาส D ถูกคุมขังอยู่ในสถานที่ทดลองใต้ดิน ที่อุทิศให้กับการกักขังและศึกษาสิ่งมีชีวิต และสิ่งประดิษฐ์ที่ผิดปกติ ที่ถูกเรียกโดยรวมว่า SCP เป้าหมายของเกมก็คือการหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ในฐานะมนุษย์ทดลองนั่นเองครับ ในระหว่างที่หลบหนี ผู้เล่นจะต้องคอยเอาตัวรอดจากพวก SCP และในขณะเดียวกันเองก็ต้องหลีกเลี่ยงกองกำลังทหารของ SCP Foundation โดยเกมนี้เปิดตัวในรูปแบบดิจิตอลเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2012 แล้วก็ได้มีการอัปเดตเนื้อหาจนถึงปี 2018 ด้วยการที่มีตัวเกม
Don't be behind me.
มาขนาด นี้
Alright, let's close the door.
ทำให้แน่นอนว่ามียูทูบเบอร์เจ้าดังหลายๆคน
What is this?
หยิบยกเกมนี้ไปเล่น
Caution! Time switch closes the door.
อย่างเช่น PewDiePie เป็นต้น
What are you doing here?
เรียกได้ว่าตอนนี้ SCP Foundation มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผ่านอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป แต่มันคือ community ที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆของนักเขียนทั้งหลายไว้ด้วยกัน ที่มี setting และธีมอยู่ในจักรวาลเดียวกัน และเป็น commu ที่เปิดรับผู้คนใหม่ๆที่จะเข้ามาเติมเต็มและร่วมเสริมสร้างเรื่องราวของ SCP ต่อๆไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ใครหลายๆคนรู้จักกับต้นกำเนิดและที่มาของ SCP มากขึ้น โดยใครรู้จัก SCP ตัวไหนเป็นตัวแรกก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ส่วนตัวผมก็รู้จักมาจาก SCP-173 นี่แหละครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I mean, no man. No man, you gotta give a bun, man. Me bumbo.